การเช็คดูวันที่นะครับ เพื่อก่อนที่จะจองคิวนะครับ เราก็มาคลิกที่ปุ่มที่สองนะครับ เช็คดูวันที่เพื่อจองคิว คลิกเข้าไป แล้วเราก็จะเห็นมีวันที่นะครับ สมมุติว่าเราจะจองคิววันที่ ยี่สิบสอง เราก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ให้ให้เป็นคศนะครับนะครับ ให้เป็นปีคศ เพราะว่าใน Google Form เป็นปีคศครับนะครับ ทีนี้เราดูปุ๊บ อ๋อ วันนี้ไม่มี แสดงว่าวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยไม่มีคิว ไม่มีใครจองคิวไว้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะดูเช็ควันได้ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเช็คแล้ว สมมุติว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ เราก็พิมพ์เลย ยี่สิบทับสามทับสองศูนย์สองสาม โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบ นี่ เราก็ดูเลยครับ วันที่ สิบ มีมือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี เจ็ด คิว นะครับที่จอง ทีนี้เรามาดูเวลาครับ อ๋อ สิบโมงมีจองแค่คิวเดียว แต่ถ้าเกิด เก้าโมงถึง สิบโมงสามสิบ นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็เกินแล้วครับ พอเกินปุ๊บ เราก็ต้องไปคิวที่ สิบโมงนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้มาดูตรงนี้นะครับ วิธีการดูคิวดูนะครับ ไอ้เวลาที่จองคิวว่าจะทับซ้ำกันไหมนะครับ ก็พิมพ์นะครับ วันที่แต่ขอให้เป็นคศนะครับ อย่าเป็นอย่าเป็นปีพศนะครับ เพราะใน Google Form เขารับเป็นคศนะครับ ก็เช็คดูตรงนี้เท่านี้เองครับ ก็สามารถที่จะเลือกคิวในการที่จะเข้ามาจองนะครับ ในตามเวลานี้ครับ เพียงเท่านี้เองครับ